Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวครีมอยู่ตัวหนึ่งแต่แต่แต่สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe Channel ของแกด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะคะแกมีรีวิวเจ้าตัวครีมลดริ้วรอยจาก Yves Rocher ตัวหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าตัวนั้นเนี่ยเขาเขาค่อนข้างที่จะแบบ advance นิดนึง แล้วเนื้อเขาค่อนข้างข้นนิดนึง ก็มีแบบ inbox เข้ามานะคะ ประมาณว่าแบบว่า มีตัวที่แบบลดริ้วรอยได้บ้างไหม แต่แบบไม่เอาเนื้อหนักแบบตัวนั้นแบบ soft ๆลงมาหน่อยนะคะ ต้องตอบว่ามีค่ะ เพราะว่าวันนี้แก๊ปอยู่กับ Yves Rocher นะคะ Elixir Jeunesse Sleeping Care ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น Night Cream นะคะจาก Yves Rocher แต่ตัวนี้เนี่ยแบรนด์เนี่ยเขาเคลมไว้เลยนะคะว่าว่าสามารถดีท็อกผิวนะคะให้หายใจนะคะ แล้วก็ฟื้นบำรุงผิวนะคะปลอบประโลมจากภาวะผดผื่นแพ้ต่างๆ เรียกว่ากู้หน้าโทรมจากมลภาวะเลยทุกคน โอ้โห เคลมแรงนิดนึง โดยตัวนี้นะคะเขาบอกว่า ingredient หลักเนี่ยมาจากตัวพืชชื่อว่าอะโฟยานะคะ ซึ่งอะโฟยานะคะเขาเป็นพืชท้องถิ่นจากมาดากัสการ์เลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าเขาใช้วิธีสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน ต้องบอกว่าสำหรับใครนะคะที่แบบไม่ชอบเครื่องสำอางเคมีเยอะๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย ingredient เขามาจากธรรมชาติเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็มาดูกันที่บรรจุภัณฑ์ค่ะ ต้องบอกว่า night cream ตัวนี้นะคะเขามากับปริมาณบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วหลังจากเปิดใช้แล้วอยู่ได้แค่ หก เดือนเท่านั้นเอง จะเห็นว่าเนื้อของเขาเป็นเนื้อเจลนะคะ บางเบาแล้วก็สบายผิวมากๆ หลังจากที่แก๊ปเกลี่ยนะคะ จะเห็นเลยว่าเนื้อของเขาเนี่ยซึมเร็วมากๆ แล้วก็ไม่เหนอะหนะผิวเลยล่ะค่ะ แล้วสิ่งที่แบรนด์เคลมนะคะ ส่วนใหญ่แก๊ปดูๆแล้วก็เป็นพวกแบบต่อต้านริ้วรอยระยะเริ่มต้นนะคะ ปกป้องผิวจากมลภาวะ ผดผื่นแพ้จากมลภาวะ ให้ผิว fresh full พักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยที่แบบแบรนด์เขาเคลมนะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้นไปฟังค่ะแน่นอนค่ะ product ทุกตัวมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเราไปฟังข้อดีกันก่อนเลยค่ะ ข้อดีเลยนะคะที่แกชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คืออย่างที่แกบอกค่ะ เนื้อเขาเป็นเนื้อเจล อย่างถ้าใครเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันถึงผิวผสมเนี่ยคุณอาจจะรัก product ตัวนี้มากๆเลยก็ได้ เพราะว่าเวลาคุณทาก่อนนอนเนี่ยแก๊ปมองว่าคุณแทบจะไม่ต้องกลัวเรื่องการอุดตันเลยนะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยบางเบามากๆ ข้อดีข้อหนึ่งเลยนะคะแกมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีแบบ ปัญหาเรื่องริ้วรอยเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นแบบ อายุ ยี่สิบ กว่าๆต้องการแบบปกป้องริ้วรอยเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่า ตัวแบบเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาก็ค่อนข้างแบบบางเบา แล้วถามแกว่าเรื่องริ้วรอยเห็นผลไหม ส่วนตัวใช้มาเกือบเดือนแล้ว ก็รู้สึกว่า ริ้วเล็กๆมันก็ดูสดชื่นขึ้นสดใสขึ้น get ไหมคะมันไม่ถึงขนาดหายแต่มันดูสดชื่นขึ้นแล้วไอ้คำว่าผิวหายใจเขาก็ไม่ได้เคลมเกินเพราะเนื้อเบาจริงๆแล้วก็หายใจได้จริงๆถามแกว่าตัวนี้แอบใช้เป็น day cream ด้วยบางวันเพราะว่า เขาไม่ได้แบบเหนอะมากจนเกินไปบางครั้งใช้กับรองพื้นมันก็ทำให้รองพื้นเราสวย get ปะส่วนจะหวังผลเรื่องผดผื่นสิวได้ไหมโดยส่วนตัวแล้วเราไม่ใช่คนที่แบบ มีปัญหาเรื่องผดผื่นสิวมากนักแต่แก๊ปจะเป็นคนที่ ถ้าโดนแดดจังๆจัดๆจะมีผดลมขึ้นแบบเหมือนลมพิษเล็กๆขึ้นเพราะเราเป็นคนแพ้แดดนิดนึง แต่หลังจากที่แก๊ปใช้ตัวนี้อืมก็แอบรู้สึกว่า เหมือนผดมันจะเกิดได้ยากขึ้นแต่ก็ไม่รู้แบบคิดไปเองหรือเปล่าเพราะพวกนี้เราไม่ได้แบบ sensitive มากนึกออกไหมคะแต่หลักๆเลยถ้าคุณหวังผลด้านความชุ่มชื่นแล้วก็ความ fresh ของผิวเนี่ยแก๊ปกล้าเคลมว่าแบบทำได้แต่ถ้าเรื่องผดผื่นแพ้จากมลภาวะเนี่ย แก๊ปให้ ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันยังไม่กล้าเคลมขนาดนั้น แล้วอีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะที่แกชอบต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแต่ Yves Rocher เนี่ยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เขาจัดโปรโมชั่นบ่อยมากทุกคนเรียกว่าถ้าเราเป็นแฟนคลับเขาซื้อผลิตภัณฑ์เขามาใช้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ในราคาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวนี้เนี่ยแกไม่ได้ซื้อราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย แกซื้อมาได้ประมาณแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยเขาจะจัดโปรบ่อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่แกชอบเขา คุณคะตัวนี้เป็นครีมนำเข้าจากฝรั่งเศสเนาะแต่ราคาแบบลดละหลักร้อยก็เก็ตปะ ได้อยู่ เอาละค่ะแล้วมาถึงข้อเสียนะคะข้อเสียที่แกมองครีมตัวนี้เลยนะคะคือถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ผิวแห้งมากขาดน้ำคุณอาจจะไม่ love ตัวนี้นะ เพราะวันไหนที่แกแบบนอนน้อยหนักๆจริงๆรู้สึกผิวแห้งมากๆจริงๆเงี้ยแกจะข้ามตัวนี้ไปเลยเพราะแกรู้สึกว่าเนื้อเขาค่อนข้างเบาไปถ้าผิวเราต้องการน้ำมาก คือทาแล้วมันไม่ได้ถึงขนาดแห้งนะคะแต่แกมองว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่สามารถให้ความชุ่มฉ่ำได้มากกว่านี้ส่วนเรื่องการหวังผลของริ้วรอยนะคะแกมองว่าก็เข้าใจแหละว่า product ตัวนี้เขาสำหรับแบบริ้วรอยแรกเริ่มเริ่มต้นมลภาวะส่วนใหญ่เขาเน้นไปทางนู้นเนาะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องริ้วรอยจริงๆแกว่า แกมีครีมตัวอื่นในดวงใจที่สามารถแบบช่วยเรื่องริ้วรอยหรือความกระชับของรูขุมขนแบบเห็นผลเลยอ่ะมันมีอยู่ในใจค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่ติดอันดับนักในเรื่องริ้วรอยอีกข้อเสียหนึ่งเลยนะคะคือตัวกระปุกของเขาค่ะไอกระปุกที่เปิดฝาแบบนี้ มันเก็บคุณค่าอะไรแบบของพวกสารบำรุงไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกค่ะ เรียกว่าแล้วเวลาเราเปิดกระปุกบ่อยๆเปิดฝาบ่อยๆอ่ะฝุ่นมันจะเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่แบบ เชื้อโรคจะเข้าไปอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นเรื่องของความสะอาดนิดนึงและอีกข้อเสียหนึ่งเลยนะคะที่แกไม่ชอบก็คือเขามาเป็นกระปุกแก้วค่ะทุกคนคะการที่ครีมบำรุงเรามาเป็นกระปุกแก้วนะคะมันส่งผลนะคะเช่นถ้าเราเป็นคนเดินทางบ่อย ไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราต้องแพ็คกระเป๋าใช่ไหมคะแล้วถ้าแบบผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเล่นเป็นแบบขวดแก้วหมดมันหนักค่ะทุกคนแล้วมันก็พกยากมากเก็ตปะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่แกมองว่าตัวนี้มันมี เอาละค่ะและถ้าให้แก๊ปให้คะแนนครีมตัวนี้นะคะต้องบอกว่าปริมาณราคาและคุณภาพแก๊ปขอให้เขาอยู่ที่ เจ็ด คะแนนค่ะ ก็ถือว่าเป็นครีมบำรุงตัวหนึ่งนะคะ ที่ให้คะแนนเขาประมาณแบบกลางๆแล้วกัน ก็ไม่ได้แบบว่าแบบ love มาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก บังเอิญว่าจริตของครีมตัวนี้มันไม่ได้ตรงความต้องการของเรา แต่ไม่แน่นะคะสำหรับแก๊ปแก๊ปให้เขาแค่เจ็ดเนี่ย แต่สำหรับคุณคุณอาจจะให้เขาเต็มสิบก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบกำลังมองหาครีมที่มันแบบ ไม่ต้องแบบเนื้อหนักมากชอบเบาๆสบายผิว คุณอาจจะ love มันมากก็ได้ แต่สำหรับแก๊ปเนี่ยที่เป็นคนผิวผสมบางครั้งก็ต้องการความชุ่มชื้นมากเนี่ย เราก็เลยไม่ได้ให้คะแนนเขาสูงนะสำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.